อัดแล้ว
สวัสดีชาวโซเชียลแคม
สวัสดีโซเชียลเที่ยวแคม วันนี้จะมาให้ดูอาหาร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 
นี่คือน้องผมสองคนนะครับ นี่ฟิล นี่น้องพลอย ส่วนผมคิว
คิวอ
ผมพามากินข้าว
ที่อยู่จังหวัด
อะไรนะ เห็ด เห็ดลุยไฟ
เห็ด เห็ดเลยไฟกับกับข้าว
นี่
เห็ดลุยไฟอัล
เห็ด
เอ
จ้ากิน
อร่อยจานที่จานแรกเป็น
อร่อยสุดยอดครับผม
กุ้งลุยปะ กุ้งลุยสวนครับจานแรก
กุ้งลุยสวนเป็น
ทำแล้วแต่ไม่ได้ลงนะ YouTube แต่ว่านี่
อร่อยมากจานที่หนึ่ง
อร่อยมาก
เห็ด
อร่อย
ครับ
ลุยไฟจะเอาลง YouTube
จานแรกมันออกเค็มๆกุ้งมันข้างในมันเค็มๆแต่กุ้งอันนี้มันแตกแม่
เฮ้ย
กุ้งมันหมด
นายจะไฟกับเราใช่ไหม ได้ นายอัดมา ท้าเรา เราพร้อมจะไฟกับนายเสมอ บ๊ายบาย
ไม่ใช่แบบนั้นนะเออต้องต้องทำให้เสร็จก่อนแล้วเดี๋ยวเอาไปคิวกินสิ
พี่เนวัดดาวใช่ไหมครับ ผมคิว ฟัง ฟังปริมณฑล ผมก็พร้อมที่จะไฟกับพวกพี่เหมือนกัน โอเค ตามนั้นนะ
แล้วพี่คิวไปกวนเขาแบบนั้นเขาไม่ด่าหรอ
ผมไม่ได้กวน ผมไม่ ผมไม่ได้หยามคุณแต่ว่า ผมคิวฝั่งทนกับพี่เนวัดดาว ได้ครับเราเจอกันได้
ไม่ด่าหรอ
เราเจอกันได้ตลอดครับ
อร่อยนะเนี่ย
ยังไงครับ โอ้ย กินกันจังเลยครับ
อืมอร่อยแต่
ห้องรูหนูครับ ห้องรูหนู
เมื่อกี้
มีที่นอน มีที่นอน นอน
ที่นอน